คุณเคยรู้สึกว่าไฟแดงบางทีมันก็กวนตีนเราอยู่หรือเปล่าครับหรือว่าพระเจ้ากำลังกวนตีนเราแล้วพยายามเล่นตลกอะไรกับเราหรือเปล่าตั้งใจทำให้เราเสียเวลาเพิ่มขึ้นหรือบางทีมันก็เป็นที่ดวงหรือจังหวะซวยๆในชีวิตของเราแทนวันนี้ครับผมขอเสนอ เกิดแต่กับกูตอนไฟเหลือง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  ตั้งแต่ที่ผมขึ้นมหาลัยปี2มาเนี่ย ผมมีสิ่งที่อยากจะเล่าเยอะโคตรๆแล้วก็ทำออกมาเป็นคลิปคิดว่าน่าจะได้เยอะอยู่พอสมควร และสิ่งที่ผมอยากเล่าใน คลิปนี้ก็คือ ไฟเหลืองครับ ตั้งแต่ผมขึ้นมหาลัยมาเนี่ย ผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบมาจากชนบทมาจาก ชีวิตบ้านๆที่แบบ แถวบ้านมีแต่ทุ่งนา มีแต่สวนมีแต่อะไรพวกนี้ หลังจากที่ได้เข้ามาใช้ชีวิตในเมืองเนี่ย ก็รู้สึกว่าหลายๆอย่างเปลี่ยนไปเยอะ ทั้งวิธีการใช้ชีวิตหรือว่าอาหารการกินต่างๆที่แบบเป็นอิสระมากขึ้นจะทำอะไรก็ทำมีหลายๆอย่างที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น จากที่ผมอยู่แต่บ้านอยู่ ในชนบทหันซ้ายหันขวาเจอแต่ไร่นาเจอแต่แบบสวนส้มอะไรเงี้ย พอได้ขับมาในเมืองรู้สึกว่าแบบการได้ใช้ชีวิตคนเดียวเนี่ย เป็นอะไรที่อิสระมาก ได้ทำอะไรใหม่ๆได้ทำอะไรที่ตัวเองไม่เคยได้ลอง หลังจากย้ายมาอยู่มหาลัยเนี่ย ผมอยู่หอนอกครับ ซึ่งหอนอกเนี่ย เวลาจะออกไปไหนหรือออกไปทำอะไรเนี่ย หอผมเนี่ยจะอยู่ตรงหน้าไฟแดงพอดีคือออกมาปุ๊บเจอไฟแดงเลยแล้วสิ่งที่แม่ง ช่วงหนึ่งเนี่ยที่แบบเจอทุกรอบแม่งก็คือออกไปแล้วเจอไฟเหลือง ออกไปแล้วแม่ง ไม่รู้ว่าดวงเหี้ยหรืออะไรนั่นแหละคือแม่งออกไปแล้วก็เป็นไฟเหลืองเลย ซึ่งไฟเหลืองเนี่ยมันเป็นเคสที่แบบ ห่วยที่สุดละเพราะว่าการที่เราได้ออก ไปจากห้องเนี่ย ถ้าคนธรรมดาก็อาจจะออกไปเจอไฟเขียวหรือว่าไฟแดงที่แบบ แต่แม่งก็เขียวละแต่ผมเนี่ยออกไปเจอไฟเหลืองซึ่งแม่งต้องรอโคตรนานเหมือนกูโดน reset เหมือนโดน reset ใหม่ตั้งแต่ต้นแล้วก็ต้องรอ ตรงไฟเหลืองแล้วก็ไปไฟแดงแล้วก็ไฟเขียวซึ่งแม่งนานมากแล้วก็ร้อนด้วย แล้วผมเนี่ยจะแบบไม่ได้ว่าอะไรเลยนะถ้าแบบเจอแบบนี้แค่รอบ2รอบ 4-5 รอบอะไรก็ว่าไปแต่นี่แม่งเจอทุกรอบเป็นช่วงที่แบบเหี้ยแม่ง just my luck อะแบบออกไปแม่งก็เจอละ แล้วทำไงก็ซวยรอตากแดดร้อน หลังจากนั้นหลังจากที่ใช้ชีวิตผ่านไปสักพัก มันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบ เพื่อนชวนไปกินชาบูในเมือง ซึ่งไอ้ร้านชาบูในเมืองเนี่ย มันอยู่ห่างจากหอผมประมาณ 16-17 โล เพราะว่าผมเนี่ยอยู่หออยู่มหาลัยรอบๆนอกเมืองแล้วมหาลัยเพื่อนเนี่ยมันอยู่ในเมืองกัน ซึ่งผมเนี่ยก็ต้องขับรถเข้าไปแล้ว แม่งต้องผ่านไฟแดงประมาณ 4-5 ไฟแดง ตั้งแต่ผมขับรถออกมาจากหอเนี่ยในวันนั้นเนี่ย แม่งเป็นวันที่ร้อนชิบหายร้อนโคตรๆแม่งไม่มีอะไรวันไหนที่แม่งร้อนขนาดนั้นละ ผิวนี่แม่งไหม้อ่ะดีนะกูทากันแดด แต่ว่าแบบ ออกมาปุ๊บแม่งก็ประเดิมเลยเจอไฟเหลือง ก็แบบ ทั่วไปตามปกติดวงกูก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นอะไรงี้ ขับไปต่อสักพักเข้าถนนหลัก ไอ้เหี้ยโดนไฟเหลืองอีกละ เกิดอะไรขึ้นชีวิตทำไมกูเป็นอย่างนี้พอผมนั่งคิดกับตัวเองสักพัก ก็คิดว่าแบบเอ้ยไอ้เหี้ย หรือว่าเราแม่ง จะโดนแล้ววะ วันนี้แม่งดวงไม่ดีหรืออะไรแต่ว่า คนเราชีวิตแม่งจะเจอไฟเหลืองทุกอันเป็นไปไม่ได้แม่งยากเกินไปมึงต้องดวงเหี้ยจริงซึ่งครับวันนั้นกูโดนไฟเหลืองหมดเลยแม่งเป็นอะไรที่ฮะ อะไรทำไมกูโดนอะไรอย่างงี้ฟ้าแกล้งกันหรือเปล่าอะไรหรือทำไมกว่าจะไปถึงร้านชาบูได้โดนไป4ไฟเหลือง1ไฟแดงแบบแล้วเป็น1ไฟแดงที่แบบไอ้เหี้ยกูขับมาแล้วมันก็เพิ่งแดงได้สัก 10-20 วิรอยาวๆไปแล้วแม่งเป็นไฟแดงที่แบบโคตรนานโคตรร้อนแม่ง หลังจากนั้นผมก็เริ่มที่จะ หาวิธีป้องกันหรือว่าหาสถานการณ์อะไรที่แบบ กูจะได้ไม่ต้องไปรอไฟเหลืองเยอะในเมื่อดวงกูมันเหี้ยมากในเมื่อดวงกูเป็นแบบ สตีนขนาดนี้กูก็หาวิธีแก้หาวิธีเคาน์เตอร์แม่ง โดยวิธีแรกที่ผมทำก็คือเวลาที่ผมขับรถมาแล้วเนี่ยแล้วแบบเห็นไฟเขียวไกลๆละคือ คิดไว้เลยว่ากูอะโดนละกูโดนละแม่งคือแม่งไปถึงนู่นปุ๊บคือเหลืองกูต้องหยุดจอดโง่ๆเลย ซึ่งวิธีที่ผมแก้ส่วนใหญ่ก็คือหาร้านข้างทางแล้วก็จอดซื้อของข้างทางแม่งเลยหรือว่าแบบง่ายๆสุดเลยคือหาปั๊มแล้วก็จอดเติมน้ำมันตรงนั้นเลยเพื่อที่แบบอย่างน้อยก็รู้สึกว่าได้ใช้ชีวิตอะได้แบบใช้เวลาตรงนั้นให้มีค่าหน่อยดีกว่าไปนั่งตากแดดโง่ๆอะไรอย่างนี้แต่บางทีมันก็แบบ ช่วยไม่ได้เพราะแบบ เราออกมาแล้วมันก็ กลับมาแดงอีกรอบซะแล้วก็คือถือว่าเป็น just my luck อีกแล้วดวงกูอะไรอย่างนี้ตอนแรกๆอะกว่าที่ผมจะหาทางเคาน์เตอร์มันได้แบบนี้ผมก็แบบได้ลองอะไรที่มันแบบเสี่ยงๆอันตรายแบบเพี้ยนๆมาอย่างเช่นแบบเชี่ยเห็นไฟเขียวข้างหน้าแล้วแต่แม่งอยู่ไกลระดับหนึ่งผมบิดเลยบิดสุดเลยเพื่อที่แบบไปถึงกูต้องทันแน่ๆกูต้องฟันไฟเหลืองกูต้องทันไฟเขียว ผ่านมาทุกวันนี้ผมก็ยังเจอไฟเหลืองไฟ แดงอยู่ที่แบบ เจอในสถานการณ์ที่แบบแย่ๆอะไรอย่างนี้แต่ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาแล้วก็ว่า ก็ อยากมาบ่นเฉยๆอยากมาพูดอยากมา บ่นไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ ก็จบไปแล้วนะครับก็ นี่ก็เป็นถือว่าเป็นคลิป ที่แบบออกมาพูดออกมาทำอะไรอย่างนี้ก็ ขอบคุณมากที่ดูจนจบหรือว่าขอบคุณมากไม่ว่าคุณเป็นใครก็ตามที่ดูคลิปผมจนจบได้ก็สุดยอดครับผมยังมีอะไรต้องปรับปรุงอีกเยอะต้องเปลี่ยนต้องปรับเปลี่ยนสไตล์การพูดหรืออะไรก็ค่อยๆติดตามกันไปครับขอบคุณครับ